งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ผมชื่อนายโกมุท นุชมา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโรงวัว ตำบลแม่สอย อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหก สำหรับชีวิตของผมนะครับ ในครอบครัวของผมนั้นมีสมาชิกครอบครัวอยู่เก้าคนนะครับ บิดาชื่อนายมาศนะครับ มารดาชื่อนางมา ผมเป็นคนที่ห้าของครอบครัวครับ มีพี่สี่คนน้องสี่คน ได้อยู่ตัวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผมได้ศึกษา ชั้นประถมศึกษาต้น โรงเรียนบ้านหนองสัก แล้วได้ไปศึกษาต่อ ชั้นประถมศึกษาตอนปลายป ห้า ถึงป เจ็ด โรงเรียนวัดตะเข้ค่าย และได้ศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นม หนึ่ง มศหนึ่งถึงมศสาม โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม หลังจากนั้นผมก็ได้ไปศึกษา เรียนต่อ วิทยาลัยเกษตรกำแพงเพชร ครับแล้วก็ได้ ไปศึกษา ต่อ ปริญญาตรี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ชีวิตครอบครัว ผมได้บรรจุอยู่ที่ อำเภอหนองกี่บุรีรัมย์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ภรรยาของผมได้ไปบรรจุที่โรงเรียนเดียวกันกับผม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก รู้สึกว่ามั่นใจว่า คนนี้แหละ เป็นแฟน ก็เลยได้ไปขอปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่งงานกัน ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็อยู่ด้วยกัน มีลูกคนแรก สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ตอนนี้ลูกก็เรียนอยู่ระดับปริญญาตรีปีที่สี่ ครับหลังจากที่ ผมได้เรียนจบปริญญาตรีนะครับผมได้ไปทำงาน โรงงานผลิต ก๊อกวาล์วน้ำเนี่ย และได้ไปทำงาน ฟาร์มกุ้ง ที่เพชรบุรี เสร็จแล้วผมมีโอกาสได้ไปสอบ มหาลัยเกษตรศาสตร์ กรมส่งเสริมการเกษตร สอบติดเป็นลูกจ้าง แล้วเขาส่งผมไปทำงานอยู่ที่ จังหวัดตาก อยู่ได้ปีกว่าๆแล้ว ผมเห็นว่าการทำงานเป็นลูกจ้างมันไม่มั่นคง ก็เลยไปสอบบรรจุครู ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอหนองกี่นะครับนะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี้ แล้วเขาก็ได้ เรียกบรรจุเป็นข้าราชการครู ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้บรรจุลงที่โรงเรียนจตุคามราชวิทยาอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ตอนผมบรรจุครูครั้งแรกนั้น เงินเดือน เพียงนิดเดียวนะครับ สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท เราจะต้องรู้จักประหยัด นะครับ แล้ว สอนอยู่ที่โรงเรียนจตุคามนวิทยานั้นได้สองปี กว่าๆผมก็ได้ย้ายกลับภูมิลำเนาเดิมคือจังหวัดนครสวรรค์ โรงเรียนสวนป่าแม่กะสี อยู่โรงเรียนสวนป่าแม่กะสีได้ สี่ห้าปี แม่ยายก็ได้เสียชีวิตลง ผมก็ได้เขียนย้าย กลับมาที่เชียงใหม่ แล้วได้ลงที่โรงเรียนบ้านบ่อสลี อำเภอฮอด อยู่ที่โรงเรียนบ้านบ่อสลีได้แปดเก้าปีนะครับ ได้ย้ายมาอยู่โรงเรียนบ้านขุนแปะ นะครับหลังจากนั้น อยู่ได้สองสามปีผมก็ได้ ย้ายมาลงที่โรงเรียนบ้านเมืองอาง ผมก็ได้เขียนย้าย มาอยู่โรงเรียน บ้านโรงวัว ตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองนะครับ มาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ จาก ที่ผมได้เป็นครู มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาจนถึงปัจจุบันนี้ จริงๆแล้ว ผมตั้งใจไปเรียนเกษตรจบเกษตรมานะครับ แต่ ได้โควต้าไปเรียนครุศาสตร์ทางสายครู เลยได้มาเป็นครู นะ ผมรู้สึกว่าการเป็นครูนั้น น่าจะภูมิใจ เพราะว่าเราได้สอน ศิษย์จากคนที่ไม่รู้อะไรเลย สอนหนังสือยังไม่พอสอนในเรื่องของ การทำงาน นะครับ สอนคนให้สร้างคนให้เป็นคน หรือว่า จากคนที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ทำให้คนนั้นน่ะ พัฒนาตัวเอง เป็นคนที่มีคุณภาพ นะทำงานได้ดี ลูกศิษย์ที่สอนไปปัจจุบันเนี่ยเป็นทั้งหมอ เป็นทั้งครู เป็นนักวิชาการ นะครับเป็นทั้ง นักวิจัย นะ อันเนี้ย ทำให้เราเนี่ย ภูมิใจในการสอน ศิษย์ของเราที่ไม่รู้อะไรเลยเกิดมาได้ทำงานอย่างดี นะครับเกิดความภาคภูมิใจอยากจะฝาก น้องๆอ่ะ นะที่เป็นครูอยู่ปัจจุบันเนี่ย ไม่ต้องเป็นน้อยใจว่าเขาได้ในร้อยในพันอะไรก็ตาม นะเราสร้างคนจาก คนที่ไม่รู้อะไรเลย ไปเป็น คนทำงานที่ดีๆเป็นนักวิชาการเป็นหมอตำรวจทหารอะไรต่างๆนะ ดังนั้นแล้วเราจะได้บุญกุศลอันนี้ นะครับ ดังนั้นอยากให้น้องๆเนี่ย ตั้งใจ ทำงานต่อไป ในอาชีพเราต้องรักอาชีพของเรา นะครับ ไม่มีที่ไหนแล้วหาไม่ได้แล้วอาชีพอื่นที่จะมาสอนเด็ก ตัวเล็กๆจน ได้ทำงานดีๆนะครับ เราต้อง ขยัน ต้องสู้กับปัญหาชีวิตจากคนที่บางคนนะครับ ต่อต้านครู ทำร้ายครูแต่เราก็ กล่อมเกลาจิตใจเขาให้เป็นคนดีได้อันนี้ถือว่า อาชีพที่ สุดยอดละที่ พัฒนาคน ให้ดี ในสังคมต่อไป นะ
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้ ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป เพราะหัวใจเราผูกกัน